แป้ง สาววัยรุ่นอายุ 19 เพิ่งเริ่มทำงานในร้านกาแฟแห่งหนึ่งในตัวเมือง วันแรกของการทำงาน เธอทำกาแฟหก พิมพ์ออเดอร์ผิด และโดนลูกค้าบ่น เพื่อนร่วมงานพูดขึ้นว่า แป้งยังใหม่ ก็แหงสิไม่เป็นหรอก แต่แทนที่จะท้อ แป้งกลับคิดในใจว่า ถ้าไม่รู้ก็ต้องเรียนรู้สิ
ทุกครั้งที่พี่ๆสอนอะไร แป้งจะจดลงในสมุดเล่มเล็ก วิธีตีฟองนมให้เนียน วิธีพูดกับลูกค้าอย่างสุภาพ เคล็ดลับยิ้มตอนเหนื่อย ตอนพักเธอมักดูคลิปสอนชงกาแฟ ดูสูตรใหม่ๆจากอินเทอร์เน็ต เธอบอกกับเพื่อนว่า เราทำได้ถ้าเราอยากรู้จริงๆ
ไม่ถึงปี แป้งได้รับโอกาสให้เป็นหัวหน้าเวรในร้านวันอาทิตย์ วันนั้นร้านยุ่งมาก พนักงานไม่พอ เธอต้องจัดคิว ดูออเดอร์ และช่วยชงกาแฟไปพร้อมกัน ถึงจะมีความผิดพลาดบ้าง แต่เธอก็ผ่านวันนั้นไปได้ พี่เจ้าของร้านตบบ่าแล้วพูดว่า จากเด็กที่ทำกาแฟหกวันนั้น ตอนนี้โตขึ้นเยอะเลยนะ ต่อมาแป้งเริ่มสอนน้องใหม่ในร้าน เธอยิ้มทุกครั้งที่เห็นน้องถามคำถามเหมือนที่เธอเคยถามในวันแรก ตอนเลิกงาน น้องถามว่า พี่แป้ง ทำไมพี่ไม่เบื่อเวลาต้องสอน แป้งยิ้มแล้วตอบว่า เพราะทุกครั้งที่เราสอน เราได้เรียนรู้เพิ่มอีกครั้งหนึ่งไง ความใฝ่รู้คือบันไดที่ไม่มีจุดสิ้นสุด คนที่ไม่หยุดถาม ไม่หยุดเรียนรู้ สุดท้ายจะได้ปีนขึ้นไปสูงกว่าความกลัว และสูงกว่าคำว่าทำไม่ได้